สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบเก้านะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่สิบผมจะอ่านเพียงบางข้อด้วยกันนะครับบอกในข้อที่หนึ่งบอกว่าฝ่ายพระเยซูเสด็จไปยังเยริโคกำลังจะทรงผ่านไปดูเถิดมีชายคนหนึ่งชื่อศักเคียสเป็นนายด่านภาษีเป็นคนมั่งมีศักเคียสพยายามจะดูให้เห็นว่าพระองค์เป็นผู้ใดแต่ดูไม่เห็นเพราะคนแน่นและเขาเป็นตัวเตี้ย เขาจึงวิ่งไปข้างหน้าขึ้นต้นมะเดื่อเพื่อจะได้เห็นพระองค์เพราะว่าพระองค์เสด็จไปทางนั้นเมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่นพระองค์ทรงแหงนพระพักตร์ดูศักเคียสและตรัสกับเขาว่าศักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมาเพราะวันนี้เราจะพักอยู่ในตึกของท่าน จากสังเกตพระคัมภีร์ตอนนี้ ในพระคัมภีร์ใหม่คนทำหน้าที่เก็บภาษีเนี่ยนะครับก็เป็นคนนำภาษีเนี่ยไปส่งรัฐบาลโรมันโดยที่พวกเขาเนี่ยนะครับไปเหมือนกับประมูลมานะครับเมื่อเขาได้จัดเก็บภาษีแล้วเขาก็จะส่งไปให้โรมันแต่ว่าการประมูลภาษีที่ได้มานะครับเรารู้ว่าคนในในสมัยนั้นความรู้ในเรื่องกฎหมายก็น้อยอย่าว่าในสมัยนั้นแหละครับวันนี้ก็ยังน้อยอยู่ในเรื่องของกฎหมายเรื่องภาษีแต่ยังไงก็ตามพวกเขามีความรู้สึกว่าพวกคนเก็บภาษีนั้นขูด เลือดเนื้อของชาวบ้านขูดเลือดขูดเนื้อของชาวบ้านแล้วเอาไปส่งให้โรมันเป็นคนขายชาติแต่ขอบคุณพระเจ้าครับ ชีวิตของศักเคียสเป็นแบบอย่างกับเราในจุดนี้ก็คือหนึ่งครับเขาเป็นคนแสวงหาความจริงเขาคงจะได้ยินมาก่อนหน้านั้นตอนนี้นี่คือบทสิบเก้านะครับแต่ในบทที่บทที่สิบห้าเนี่ยนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้ากินด้วยกันกับคนบาปครับแต่กันเองเนี่ยศักเคียสได้ยินว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงรักคนบาปเขาเลยสนใจครับและพยายามปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพราะเขาตัวเตี้ยพยายามจะมองให้เห็นพระเยซูก็ไม่เห็นเขาพยายามรู้จักพระองค์เขาพยายามแสวงหาพระองค์แน่นอนครับว่าคนแสวงหาก็จะพบไม่ว่าอดีตเขาจะเป็นยังไงก็ตามถ้าเราแสวงหาความจริงเราจะพบความจริงครับอันที่หนึ่งคือแสวงหาความจริงอันที่สองสนองตอบต่อความจริงครับเมื่อเขาแสวงหาพระเยซูคริสต์เมื่อพระองค์เสด็จมา ขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าในข้อที่ห้าพระเยซูเสด็จมาถึงที่นั่นพระองค์แหงนพระพักตร์ดูศักเคียสและตรัสกับเขาว่าศักเคียสเอ๋ยจงรีบลงมาเพราะเราจะต้องพักอยู่ในตึกของท่านวันนี้ พระเยซูคริสต์เจ้าทักศักเคียสก่อนศักเคียสไม่ได้ทักพระองค์ก่อนเขาแค่แสวงหาพระองค์พระองค์ก็มาหาเขาเพราะอะไรครับเพราะพระคัมภีร์บอกว่าคนที่แสวงหาก็จะพบแต่ขอบคุณพระเจ้าครับและเมื่อเขาแสวงหาเขาก็พบความจริงและเขารีบลงมาครับในข้อที่หกรีบลงมาต้อนรับพระองค์ด้วยความปรีดี คนหนึ่งที่ได้ แสวงหาความจริงเขาก็จะตอบสนองต่อความจริงเพราะเขาพบความจริงแล้วมีโอกาสจะพูดกับหลายคนนะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็นความจริงแต่บางคนก็ไม่ค่อยสนใจเพราะไม่ได้แสวงหาประการที่สามครับคือสำแดงผลของความจริงสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเมื่อเขาเข้าไปแล้วในบ้าน สิ่งแรกก็คือคนจำนวนมากมายก็บ่นต่อว่าพระองค์เพราะดูถูกคนคนนี้ที่เป็นคนบาป ศักเคียสไม่สนใจครับต่อมาศักเคียสทูลพระองค์ครับว่าพระองค์เจ้าข้าสิ่งของที่ข้าพเจ้ามีอยู่ข้าพเจ้าจะให้คนอนาถากึ่งหนึ่ง โกงใครมาก็จะยืนคืนให้เขาสี่เท่าเขาสัมผัสผลของความจริงเขาจึงสำแดงผลของความจริงนั้นออกมาครับ เขาสัมผัสพระเยซูคริสต์ที่ทรงรักเขาสัมผัสถึงการอภัยเขาจึง นำสิ่งที่ตัวเองเคยโกงคนอื่นและน้ำใจที่จะให้กับคนอื่นด้วย และพระคัมภีร์บันทึกในข้อที่เก้าบอกว่าวันนี้ความรอดมาถึงครอบครัวนี้แล้วเพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย คนอื่นอาจจะไม่เห็นคุณค่าของศักเคียสเลยอาจจะดูถูกเขาแต่สำหรับพระเจ้าพระองค์ทรงเน้นวันนี้ครับสิ่งที่เป็นอยู่วันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมาก คริสเตียนหลายคนอดีตเคยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กับพระเจ้าแต่วันนี้ไม่ได้เรื่องอะไรกับพระเจ้าพระเจ้าประสงค์วันนี้ครับและพระเจ้าต้องการให้เราเลียนแบบศักเคียสครับคือ หนึ่ง แสวงหาความจริง สอง สนองตอบต่อความจริงอันที่สามสำแดงผลแห่งความจริงและเราจะเป็นคนหนึ่งครับที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นลูกของความจริงที่แท้จริงพระเจ้าพรครับ